เฮ้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NRG Gaming TV นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเข้าเซิร์ฟเวอร์ทดสอบปี 2021 นะครับ สำหรับคนที่อยากเข้าเซิร์ฟเวอร์ทดลองนะครับ แต่ว่าไม่รู้วิธีเข้านะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเข้านะครับ แล้วจะแบ่งออกเป็น 2 แบบนะครับ แบบแรกก็คือ คนที่ไม่มีเซิร์ฟเวอร์ทดสอบนะครับ ก็คือ ID ของท่านไม่มีเซิร์ฟเวอร์ทดสอบนะครับ แบบที่ 2 นะครับ ID ที่มีเซิร์ฟเวอร์ทดสอบนะครับ ก่อนที่จะไปดูเซิร์ฟเวอร์ทดสอบ ท่านก็ต้องมีเลเวล 15 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะมีเซิร์ฟเวอร์ทดสอบนะครับ บาง ID จะไม่มีเซิร์ฟเวอร์ทดสอบนะครับ ถึงแม้เลเวลจะเกินเลเวล 15 ไปนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรากดตรงรูปภาพของเรานะครับ อยู่ตรงนี้เลย จิ้มเข้าไป เข้ามาแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่ตั้งค่าบัญชีนะครับ โอเค กดเข้ามาจะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนคนที่มีเซิร์ฟเวอร์ทดสอบนะครับ จะมีปุ่มตัวนี้นะครับ จะเขียนว่าเซิร์ฟเวอร์ทดลองนะครับ หรือว่าถ้าไม่มีเซิร์ฟเวอร์ทดลองนะครับ จะมีตรงนี้นะครับ สลับเซิร์ฟเวอร์นะครับ จะมี 2 อันนี้นะ ของผมมีนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์ปกติกับเซิร์ฟเวอร์ทดลองนะครับ จะมีแบบนี้ 2 อันนะครับ ปุ่มข้างล่างนะครับ จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ทดลองนะครับ ถ้าเรากดจะเข้าไปทันทีเลยนะครับ มี 2 ทางนะครับ นี้จะกดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็กดสลับเซิร์ฟเวอร์นะครับ สลับมาเซิร์ฟเวอร์ทดลองนะครับ เขาจะให้เราทำการอัปเดตนะครับ อัปเดตไปเลย patch เซิร์ฟเวอร์นะครับ ประกาศว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ สำหรับเซิร์ฟเวอร์ทดลองนะ คนที่มีก็ยินดีด้วยนะ โอเคนะ ก็มาเซิร์ฟเวอร์ทดสอบแล้วนะครับ เราสามารถมาดูได้นะครับฮีโร่ที่เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ทดลองนะครับ จะ <coughs> มีฮีโร่ใหม่เข้ามานะครับ ที่ยังไม่ได้เข้าเซิร์ฟหลักนะครับ ตอนนี้ก็มีปากิโตนะครับ เป็นฮีโร่ใหม่ในเซิร์ฟเวอร์ทดสอบนะครับ ข้อมูลของผมยังโหลดไม่เสร็จนะครับ ยังไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเข้ามานะ ส่วนตัวนี้นะครับ อากัส ก็ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ น่าจะปรับเปลี่ยนในด้าน skill ติดตัวนะ แล้วยังมีอีกนะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ฮีโร่ if นะครับ นี่ if นะครับ ฮีโร่ตัวนี้ตอนนี้ยังกากอยู่นะ <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เราเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ทดลองแล้วนะ เดี๋ยวผมจะทำการเติมเพชรให้ดูนะครับ เติมเพชรแบบไม่เสียตังค์นะครับ จะเห็นข้างบนนะครับ มีเพชรอยู่ข้างบนนะครับ ข้างๆก็จะเขียนว่าสลับนะครับ สลับเป็น ดาวแบบนี้นะครับ ดาวตัวนี้นะครับ 1 ดาวจะเท่ากับ 1 บาทนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมมี 430 ดาวนะครับ ดาวตัวนี้ก็รับมาจากกิจกรรมในเซิร์ฟเวอร์ทดลองนะ เขาจะแจกให้นะครับ เขาจะแจกให้นะครับ แฟนนี้ผมก็ได้รับมาฟรีๆนะครับ <laughs> มา เรามาเติมกันนะครับ ถ้าดาวตัวนี้เข้ามาเซิร์ฟเวอร์หลักนะครับ โอ้โห ฮือฮามากเลยนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์เติมนะครับ ตอนนี้ผมมี 430 นะครับ ซึ่งอันที่ 500 ผมยังไม่พอเนาะ ผมจะเติม 250 ไปก่อนนะครับ นี่ ฟรีเลยนะครับ สังเกตได้เพชรของผมตอนนี้มี 298 นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเติมนะครับ ดาวมี 430 นะครับ โอเค เติมแล้วมัน จะเหมือนเราเติมตังจริง สามารถรับฮีโร่ได้นะครับ เติมครบ 100 เพชรนะครับ เราเติมไป 250 นะครับ เดี๋ยวผมรับเฟย่านะครับ skin เฟย่า นี่ได้ฟรีครับ แต่เสียดายมันอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ทดลองนะ โอ้ lag นะครับ ทำไม lag เนี่ย เติมตังแล้ว lag เฮ้ย รับอีโมจินะฮะ โอเค ได้ฟรีนะครับ นี่ครับ ดาวของผมก็เหลือ 180 นะครับ เพชร เพิ่มขึ้น 573 นะครับ นี่ครับ ดูกล่องจดหมายนะครับ รางวัล recharge นะครับ รับไปเลย รางวัล recharge level 1นะ ได้แสงดาวมาอีก 3 วันนะ โอเค ตอนนี้มี 500 เพชรแล้วนะครับ สามารถเติมแสงดาวมาเล่นได้นะครับ สามารถรับรางวัลได้จริงนะครับ สำหรับวิธีเข้าเซิร์ฟเวอร์หลักนะครับ เหมือนเดิมครับ กดที่ รูปนะ ไปที่ตั้งค่า จะกดปุ่มข้างล่างสุดก็ได้นะครับ หรือว่าจะกดสลับเซิร์ฟเวอร์ได้เหมือนกันนะครับ โอเค ตกลงนะครับ โอเคครับ ก็รอเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์หลักนะครับ คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บาย